สวัสดีครับสำหรับแปลงนี้ก็เอามาฝากให้ชมนะครับ แปลงนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็ปิดการขายไปแล้วนะครับใน Facebook ตั้งแต่ ต้นๆเลยนะครับ ก็ตั้งแต่ยังไม่ทันได้ทำคลิปนะครับ ก็เลยไม่ได้เอาคลิปมาแชร์นะครับ แปลงนี้ก็ อยู่ที่ตำบลบ้านแหง อำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับ ที่ แถวแถวจังหวัดลำปางนะครับ ก็จะ มีบ้านเสาใหญ่ประมาณนี้นะครับ ถ้าหากว่า ท่านใด ชอบบ้านไม้นะครับ หลังใหญ่ๆ เสาใหญ่ ๆ ก็ เดี๋ยวคง มีมาให้ได้รับชมกันนะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ยก็เสาประมาณ 16 ต้น นะครับ ก็หลังค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แต่ว่าก็บ้านนะครับตามลักษณะตามบ้านที่ต่างจังหวัดเนี่ยก็ ฝาผนังนะครับก็จะเป็นผนังชั้นเดียวนะครับฝ้าก็ แล้วแต่ เจ้าของบ้านนะครับในยุคนั้นนะครับว่ามีงบประมาณพอที่จะติด ฝ้าเพดานด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าสำหรับหลังนี้เนี่ยก็ ไม่มีฝ้าเพดานนะครับ ก็ เปิดโล่งถึงหลังคาเลยนะครับ แล้วก็ตัวผนังก็จะเป็นผนังชั้นเดียวนะครับ อันนี้เราก็จะเห็นนะครับ โล่งๆนะครับแผ่นไม้ใหญ่ๆนะครับ กว้างประมาณ 1 ฟุตเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ถ้าแถวแถวอำเภองาวหรือว่า วังเหนือ เมืองปานอะไรอย่างนั้นโซนห่างไกลโซนติดภูเขานะครับ บ้านก็จะนิยมทำทรงนี้กันนะครับ ก็จะ ไม่ค่อยจะหนีกันเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เขาไม่เห็นแล้วนะครับว่าตัว ข้างในเนี่ยฝ้าไม่มีนะครับ ผนังก็จะเป็น ตีผนังชั้นเดียวนะครับ อันนี้ผมเข้าไปนะครับ ยังไม่ทันได้ทำความสะอาดเลยนะครับ โชว์รูปนิดหน่อยก็ ลูกค้าก็ชิงลงมือจอง แล้วก็ตอนนี้ก็ปิดการขายไปแล้วนะครับ ก็ ราคาที่ขายนะครับก็ขายไม่แพงเนาะถ้าถามว่าซื้อที่แล้วปลูกบ้านในราคานี้เนี่ยนะครับก็คงจะยากอยู่เหมือนกันนะครับก็ แต่ว่ายังไงเดี๋ยวผมมีมาอีกเรื่อยๆนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ มาติดตามที่ช่องหรือว่าติดตามที่เพจได้นะครับ ก็จะมีมาเรื่อยๆแหละนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ด้านหลังนะครับ อันนี้เนื้อที่กว้างขวางนะครับ ปลูกบ้านได้อีกเป็นหลังเลยละนะครับ อันนี้ห้องน้ำนะครับ โบราณหน่อยนึงนะครับ อันนี้ก็ โซนครัวนะครับ ก็จะมีความเก่านะครับ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมคงจับทำครัวไฟแบบโบราณไปเลยนะฮะ ก็มีมาให้ชมประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกท่านที่มาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ